สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ สิพามาเบิ่งสูตรผัดเผ็ดปลาไหลครับ
ใส่น้ำมันหมูจักหน่อย
ผัดเผ็ดปลาไหลครับเฮ็ดจังใดจังสีบ่คาวจังสีแซ่บ ครับอันนี้ก็เตรียมไว้แล้วครับ
ตามเครื่อง
ปลาไหลเครื่องนะครับเด้อ ครับ
แล้วก็ผัดเครื่องก่อน
ผัดให้มันเป็นหยังครับ
ผัดให้เครื่องมันแตก ให้มันออกกลิ่นมันจังสิหายคาว ใส่พริกแกงลงไปนิดหน่อย น้ำพืชจักหน่อยหม้อแห้งเกินไปใส่น้ำมันพืชหน่อย แต่ว่าเราใส่หลายบ่ได้เด้น้ำมันพืช เดี๋ยวมันสิเลี่ยนน้ำมันพืช ใส่น้ำมันพืชครึ่งทัพพีนะคะ
แกงก็ใส่หน่อยครับ ใส่ละลาย
มักเผ็ดมันวะค่ะ
ผัดเผ็ดก็ต้องเผ็ดครับ
ลืมว่ากับพอคนผัดรับความเผ็ดบ่ได้
เริ่มหอมแล้วครับพี่น้อง หอมแล้ว อะไรต่อครับ
อะไรลงนะคะ
อะไรลง
คั่วให้สุก
ตัวไป ก็บลวกครับ ลวกกับขัวต่างกันยังไง
ถ้าลวกมันสิคาวค่ะ ต้องคั่วกับพริกแกงให้สุกถ้าลวกมันสิคาว สิบ่เข้ากับเครื่องแกง มันสิเหม็นคาวสูตรนี้จั่งบ่เหม็นคาว คั่วไปเรื่อยเรื่อยคั่วกะว่ามันเข้า จัก2-3 นาที ใส่น้ำหอมลงไป
สูตรแต่ละคนก็บ่คือกันครับบางคนก็เอาน้ำลง ลวกๆบางคนก็ลวกก่อนผัดบางคนก็ผัดก็ผัดเลย แล้วแต่ครับผู้ใดมัก
หมอเขียนนะคะหมอเขียน พอได้ที่แล้วก็เทน้ำลง
เทน้ำลงให้มันลวกสุก
เครื่อง แล้วก็ปรุงค่ะ ปรุงก่อนยังใส่เครื่อง รสดีลงจักหน่อย น้ำตาลลงจักหน่อย
โอ้อย่าหวานเลยเด้อครับ
ชูรสลงจักหน่อย
หน่อยแซ่บหน่อยแซ่บหลายแซ่บหลาย
ซีอิ๊วขาวลงจักหน่อยค่ะ ซีอิ๊วขาว
ปลาเขียวใส่อยู่แล้วครับ
ปลาเขียวบ่ต้องก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแต่คนมัก คนๆให้เข้ากัน เดี๋ยวรอให้ปลาไหลสุกก่อน
เริ่มหอมแล้วครับพี่น้องโอ้ผมเริ่มอย่างหนึ่งเด้อเดี๋ยว บัก ไอ้บักแข้ง ใส่แล้วบัดนี้
บ่ต้องใส่ก็ได้มีอยู่บ่
โอ้มีอยู่ซื้อมาอยู่ อันนี้เอาเครื่องใส่แล้วครับ
ลองใส่นะคะ ให้มันตัดข้าว
เครื่องก็สิมีสมุนไพรหลายอย่าง
ขิงกระชายพริกไทย
มีใบกะเพรากระชาย พริกไทย
มะเขือพวง
เขือพวงหรือบักแข้งบ้านเฮา แล้วบักกูด
ตัดข้าว
ยังอีก
แค่นั้นนะคะ จริงๆถ้าผู้ใดมากินพริกไทยใส่เป็นพวงลงไปเลยนะคะ ใส่กะเพราลงอีกจักหน่อย
เอาเป็นพวงกินง่าย
จะสุกแล้ว
มันสุกแล้วบ่กุก
จะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เราไม่นำจะหน่อยนี่เด้อครับ
ขอน้ำบ่
น้ำหนัก แข็งไรก็บ่ดี โพด หอมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ย
น้ำปลาลงใส่จักหน่อย
ข้าวเหนียวฮ้อน
ข้าวสวยไม่เป็นข้าวเหนียว
โอ้ยบ่แม่นข้าวเจ้า ข้าวเจ้าฮ้อนหุงฮ้อน ครับ อันนี้เอาไปกินกับก้อยพี่น้องเอ้ยลืมข้าว
เดี๋ยวมือใหม่สิมารีวิวเห็ดก้อยนะคะ
กินแต่ข้าวเหนียวหลาย เมียพากินแต่ข้าวเหนียวหลาย
ก้อยเนื้อขมๆแซ่บๆ
ยังแต่ไขมันผู้เฮ็ดครับ
เดี๋ยวมาถ่ายเอาพุงดันนมคนทำนะคะ
อื
อ่ะชิมค่ะ
ม หอมข้าวหอม
ชิมค่ะชิมค่ะ
เอากะเพราจากหน่อยอยู่เร็วครับ
ค่ะได้ค่ะ
กะเพรา เป็นแนวใดเนี่ยครับ
เอาช้อนกลางมาชิมค่ะช้อนเล็กค่ะ
เดี๋ยวชิมต้องชิมช้อนกลาง
ค่ะ
ช้อนตัวเอง
ช่วงนี้โควิดนะคะ
เห็นไหมครับกินช้อนเจ้าของ ไม่สิบลวกลิ้นบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวบังเด้อปองยันปีจาง
ชิงน้ำซื่อๆก็ได้ค่ะ ว้าว
อืม
อาชิมลงไปให้อีกค่ะกะเพราสมัคร
ครับแล้วป้าพี่น้อง อืมใช่ครับ ไปเนาะ
บรู้ผู้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดซิม
อืม
ขาดหยัง น้ำจนเบิดแล้วเดี๋ยวนี้
ลูกระบอก
แรก
ประมาณ เอาละ ป้าพี่น้องเอ้ย เป็นไงได้กินบ่ครับได้กินบ่ มาเด้อมาเด้อ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวมากินน้ำกันพี่น้อง